สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับของวันพุธที่ 25 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับ หน้าร้านอาจจะโล่งไปบ้างนะครับ แต่ก็มีรถนะครับเพิ่มเติมเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อันนี้มีดัมเกษตรเข้ามาแล้วนะครับ ดัมเกษตรก็อยู่ตัวละ 36,000 บาทนะครับอันนี้ก็รับน้ำหนักได้2ตัน5นะครับ ใส่มันใส่อะไรได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผานพรวน ผานยกล่องผานขุดมัน หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ทางร้านเราก็มีวางจำหน่ายนะครับ สนใจโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นัดมีคูโบต้านะครับ L4508 เข้ามาใหม่นะครับ มาช่วงเย็นๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวอัปเดตสินค้ากันช่วงเย็นนะครับ มาช่วงนี้ก็มาเช้าบ้างมาเย็นบ้างนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นสวยๆเลยนะครับ ผานก็จะเป็นผานพวน 5 ใบนะครับ ผานพวน 5 ใบนะครับ รถก็ทะเบียนนี้นะครับ 1212 นะครับ ท้ายสวยเต็มดีนะครับ รถก็นะครับก็มาสภาพเดิมๆนะครับ แห้งดีนะครับ มีซีลล้อด้านซ้ายรั่วนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับสภาพเก็บงานเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้นะครับ เช็คจุดรั่วซึมนะครับ ตัวนี้ไปพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ 260,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ ใบมีดดันดิน่าผานพวนและก็โรตารี่นะครับ 3 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ 45 แรงม้านะครับคูโบต้านะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถจดปี 52 นะครับ รถปี 52 ฝาถังน้ำมันเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการปรับสภาพนะครับ เก็บสีนะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ รถใช้งาน 3,630 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทอ๋อไม่มีแบตนะครับ แบตไม่มีนะครับ แบตไม่มีนะครับ ตัวนี้ นะครับ 260,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับคูโบต้า L4508 นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนยางหน้าด้วยนะครับ ก็จะจบอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ เรารวมเปลี่ยนยางหน้าให้พร้อมนะครับ 1 คู่นะครับ ไป ก็พาชมสินค้าหน้าร้านนะครับ อัปเดตหน้าร้านกัน นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ทั้ง 3 ท่านนะครับ ที่เข้ามาสั่งจองรถนะครับ จากทีมงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเราติดจองแล้วนะครับ 3608 SP แล้วก็คูโบต้า L4708 นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หน้าร้านก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็มีคูโบต้า 34 อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพานำชมแต่ละคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ 39 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น 3 สูบ 2 เพลา four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ยางก็เต็มๆทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 90% นะครับ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถสวยๆสีเดิมๆนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับ 3,000 กว่าชั่วโมงครับตัวนี้รถจดปี 59 นะครับ ก็ราคา 275,000 บาทนะครับตัวนี้ 275,000 บาทนะครับ รอเล่ม 45 วันทำการนะครับ รถสวยๆเลยครับ ถัดมานะครับเป็น Kubota L4018 นะครับ40 แรงม้านะครับ 4WD นะครับตัวนี้เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ Direct Injection ครับก็เทียบรุ่นกันก็เหมือนกับ 39 แรงม้านะครับของยันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ Synchron Shuttle นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือชั่วโมงน้อยครับ 982.5 ชั่วโมงนะครับ 982.5 ชั่วโมง รถก็สภาพสวยๆนะครับสีเดิมๆนะครับตัวนี้นัดเก็บแค่สีคันล่างและสีล้อนะครับสีหัวสีเดิมนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับราคาอยู่ที่ 420,000 บาทครับ 420,000 บาทนะครับปรับลดจากป้าย 10,000 บาทนะครับ สีสันสวยมากนะครับ มาช่วงเย็นๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ชุดต่างๆนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับพวกลูกมงลูกหมากลูกปืนล้อเช็คให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับผานก็จะเป็นผาน225นะครับผาน5ตาช้าง นะครับ ชุดท้ายสวยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น L4708 ครับคันถัดมานะครับ47แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาให้เบาๆนะครับลด 5,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 380,000 บาทนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับเก็บสีเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับเครื่องนะครับเครื่องดีนะครับเฟืองท้ายมีหอนนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ สองเพลาขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์4สูบ Direct Injection ครับตัวนี้เกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยน หน้าใบดันดินนะครับเปลี่ยนสลักคานหน้านะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับกระจกแผ่นหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้เกาะเป็นหาง6นะครับด้านท้าย ผาน6ใบนะครับ ท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนะครับเพลาท้ายเต็มนะครับตรวจเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้สภาพพร้อมส่งพร้อมขายนะครับรถใช้งานได้ปกติทุกระบบใช้งานอยู่ที่ 2,241 ชั่วโมงนะครับ 2,241 ชั่วโมงนะครับ ถัดมานะครับ เป็น M 5000 SU นะครับ50แรงม้านะครับตัวนี้4สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับยางหน้านะครับเต็มๆเลยก็ประมาณสัก 90% นะครับส่วนลูกหมากนัดเก็บให้แล้วนะครับยังไม่ทันได้เก็บแต่สีนะครับถ้าไปสภาพนี้นะครับ280,000นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ฟิตเครื่องใหม่เรียบร้อยนะครับส่วนถ้าเราจะทำสีด้วยนะครับตัวนี้จะจบที่ราคา 300,000นะครับเก็บสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเก็บสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ พร้อมกับผานพวน5ใบนะครับ ตัวนี้ผานพวนเป็นใบ26นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ชุดท้ายสวยๆรถยังไม่ทันได้ล้างนะครับคันนี้ มาสวยๆเดิมๆนะครับ ใช้งานก็อยู่ที่ 4,472 ชั่วโมงนะครับ 4472 พอดีหน้าไมค์หน้าปัดมันสะท้อนแสงนะครับ สนใจคันไหนก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์มาใหม่ 2 ตัวก็ติดจองไปแล้วนะครับ รถเกี่ยวนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าจากทางนาขานะครับ นาขาอำเภอเมืองอุดรนะครับ มาสั่งจองนะครับ ก็จัดส่งให้วันมะรืนนะครับ ช่วงนี้คิวจัดส่งเราแน่นมากๆนะครับ รถที่ลูกค้าเข้ามาสั่งจองเนี่ย ให้ความ อุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็เห็นคุณภาพนะครับ เห็นการรีวิวนะครับ ที่มันไม่เหมือนใครนะครับ เพราะเราก็คือปรับอยู่แล้วนะครับคำพูดก็คือตรงนะครับ แล้วก็มีการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อทางใกล้หรือทางไกลนะครับ คุณไว้ใจได้เลยนะครับ คุณเชื่อมือผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมเก็บงานให้พร้อมนะครับ ดูคลิปผมมีทั้งจัดส่งมีทั้งซื้อเข้าต่างๆนะครับ ก็คือทำให้ทุกคนได้มั่นใจนะครับ สินค้าของเรามีคุณภาพที่ออกไปถึงมือลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งทางนู้นนะครับ วันนี้รถเยอะหน่อย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น รถที่ติดจองทั้งหมด แล้วก็จะมี34อยู่ด้านหลังนะครับ พรุ่งนี้ก็ส่งอีก3รายการนะครับ ส่งอีก3คัน ตัวนี้เพื่อนเครื่องอัดฟางนะครับ HB 130นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ เครื่องอัดฟางตาช้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ 240,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้รถเกี่ยวนะครับ ติดจองไปที่กุมภาวาอุดรธานีนะครับ แล้วก็ 4708 SP ตัวนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ ไปที่สมเด็จกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 3608 SP นะครับ ลูกค้าเพิ่งมาจองวันนี้นะครับ ไปที่บ้านดุงอุดรธานีนะครับ ส่วนตัวนี้ 4708 นะครับ ตัว DT นะครับ ติดโครงราคา SP ก็รอไปที่อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ รถของเราเป็นรถบิ้วนะครับ รถบิ้วปรับสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือเช็คความใช้งานนะครับ การเช็คความใช้งานนะครับ จุดรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับต่างๆ หรือว่าจะเป็นด้านลูกหมากนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮเนี่ย แขนหลังปรับตั้งท้ายเนี่ย เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ประเภทว่า อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ ประเภทว่าหาของถูกนะครับ ของถูกเราต้องดูนะครับ บางทีถูกนะครับ แต่ไม่มีคุณภาพก็มีนะครับ แขนท้ายต่างๆ ไม่เปลี่ยนให้นะครับ เก็บแค่สีเฉยๆนะครับ สาดสีก็สาดแค่ล้อถ่ายรูปให้มันสวยๆนะครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ สีหัวน็อตนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ การทำรถเนี่ยไม่ใช่ว่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ รถมีปัญหาก็ต้องตามแก้ให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ามันเป็นรถมือสองที่เราปรับสภาพไปนะครับ บางทีก็มีจุดรั่วซึมบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับอ่ะตัวนี้นะครับถัดมา อันนี้ก็ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งพรุ่งนี้นะครับ ไปที่บรบือนะครับ มหาสารคามนะครับ อำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ4708เหมือนกันครับสวยๆตัวนี้มาก็ ยังไม่ได้ทำสีลูกค้าก็มา สั่งให้ทำสีนะครับ เก็บชุดคันล่างนะครับ ก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สีหัวสีเดิม นะครับ ส่วนตัวนี้ L4018 นะครับ ก็ของลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับอำเภอปาปาก นะครับ ก็สั่งจองเราเข้ามานะครับ วันนี้ก็ทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาอัปเดตนะครับ พอไม่ให้ลูกค้าได้ลืมกันนะครับ แล้วก็พอได้เห็นสินค้าว่าเอ๊ะวันนี้นัดทำไมไม่มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านหายไปไหนนะครับ ก็มานะครับ มาพามาชมกัน ด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งคัน ตัวนี้ก็เป็น 4708 SP นะครับ ก็ไปที่อำเภอเมืองอุดรธานีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับสภาพแล้วนะครับ ปรับสภาพเช็คพร้อมใช้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็โอนพร้อมนะครับ โอนพร้อมนะครับ ก็จัดส่งประมาณอาทิตย์หน้านะครับ จัดส่งอาทิตย์หน้านะครับ ก็พร้อมโอนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเสียค่าโอนอีกต้องหัก 12,000นะครับ ถ้าจะให้โอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็เสียค่าโอนพร้อมเลย 12,000นะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูกันด้านหลัง ด้านหลังก็ เป็นรถที่เก็บงานกันหลายคันเลยครับ ก็เป็นอู่ของเรานะครับ ทีมช่างก็เร่งให้นะครับ มีขายได้2คันครับด้านหลังนะครับ ก็จะมี36แรงนะครับพรุ่งนี้ก็แจ้งข่าวนะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับ ก็จะมี L3608 ปี57นะครับ ปรับสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับจุดติดชุดดันดินหน้าใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาท แล้วก็ยันมา35แรงตัวท็อปนะครับ เป็น TLX นะครับ ก็จะอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ ตัว TLX นะครับ อันนี้36แรงนะครับ สนใจสั่งจองได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่4เส้น นะครับ ใครเห็นผลงานของณัฐแทรกเตอร์แล้วนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ มีเกือบทุกจังหวัดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับตรวจเช็คปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง ตัวนี้อยู่ที่ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ทุกคันนะครับ ส่วนตัวนี้ แชมป์ YTO 454 นะครับ แชมป์45 แรง ตัวนี้กำลังจะปรับสีนะครับ เก็บงานนะครับ ก็เริ่มถอดล้อถอดอะไรแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวสวยครับ เดี๋ยวสวยออกมาสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ขอบพระคุณ FC จากจังหวัดมหาสารคามมากๆนะครับ โอนสั่งจองออนไลน์ นะครับ ตัวนี้ก็ 45DI นะครับ พอดีซีลรั่วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลให้อีกนะครับ ตัวนี้ไปไกลเลยครับ อำเภอแม่เสรียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอุ้ยอำเภอสบเมยครับ สบเมยนะครับสบเมยแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางไกลนะครับ ก็จัดส่งอาทิตย์หน้านะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้แล้วนะครับ ใส่เป็นท่อลั่นทุ่งให้ ส่วนตัวนี้ 28 แรงม้านะครับ ก็ 28 แรงก็หุ่นเหมือน 34 แรงนะครับ ตัวนี้ก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมจัดส่งวันเสาร์นะครับ เปลี่ยนยางหน้าใหม่1คู่นะครับ เก็บสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้ยันมา45แรงนะครับตัวนี้ก็รอแปลงโฉมนะครับเป็น49นะครับก็เดี๋ยวอัพรุ่นอัพไซส์นะครับเก็บสีใหม่เก็บงานใหม่นะครับไปที่ อำเภอ กันทราลักษณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้ KRT 140พัดนะครับส่งพรุ่งนี้นะครับ ไปที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับสายสารคามนะครับไปทั้งหมด3คันนะครับพรุ่งนี้ออก3คันส่วนตัวนี้ L5018 นะครับเรารอจัดส่งกัน วันมะรืนนี้นะครับวันมะรืนนี้เป็นวัน มะรืนนี้นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับส่งตามฤกษ์ก่อน9โมงนะครับ ตัวนี้4708นะครับมาจองตั้งแต่รถยังเก็บงานไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เก็บสภาพสวยๆนะครับ มีอีกหนึ่งคันนะครับไคลแม็กนะครับตัวนี้3408ถ้าไปตามสภาพนะครับไม่มีอุปกรณ์เลยตัวนี้อยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ 140,000 บาทแต่ว่าเราปรับสภาพเช็คพร้อมใช้ติดตั้งชุดดันดินใหม่นะครับแบบคาน ชุดดันดินคานโค้งมือสองนะครับแล้วก็เป็นผันพวนเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับฟิตเครื่องเก็บสีใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะครับ สวยๆทุกคันนะครับรถเราเช็คคุณภาพออกไปทุกคันนะครับไม่ดีตัวไหนเราถ่ายออกนะครับเห็นจุดบอดจุดรั่วตัวไหนเราถ่ายออกให้นะครับเช็คให้พร้อมใช้นะครับถึงผิดพลาดก็ผิดพลาดน้อยนะครับเราตามเช็ดตามเก็บให้นะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาให้เกียรติติดตามและรับชมณัฐแทรกเตอร์นะครับจนจบคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามด้วยเช่นเคยนะครับณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีติดต่อมาได้2เบอร์นะครับที่0918611191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็0633130447นะครับท้ายคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับ